ฟัง
อองตอง three times.
สวัสดีค่ะวอสวัสดีค่ะมาคุณดิปิ้ง
เราอยู่กันที่ราชบุรีวันนี้อยู่ที่ไหนลูก ตามธรรมชาติ
ใช่
คาเฟ่แอนด์ฟาร์ม ใช่ไหม ไป เป็นยังไงไปดูกันเลย ไหน สวนสัตว์ สถานีรถไฟ สวนสัตว์สวนสัตว์ เข้าทางนี้มา
อะไรอะ
โอ้สวนสัตว์
ลบ
ไหนมีตัวอะไรบ้าง ไปยังไงครับคุณลุง
ตอนนี้ทั้งทั้งชุดเนี่ยชุดละหนึ่งร้อยบาท
อ่ามีอาหารนกด้วยใช่ปะ
ครับใช่ครับ
คนละชุดเนาะ บายสองชุดครับ หนึ่งร้อยสองร้อยไปคนละชุด
ไม่ต้องให้อาหารเหรอ
ไปสิ
โอ้โห
เอาถือไป
เอาไปสองตะกร้า
คนละตะกร้าไป ไปเริ่มต้นเลยจากนกก่อน
โอ้นกเสียวสุดแล้ว
อ่าพ่อตรงไหน
ตอนนี้นะครับพ่อกำลังให้อาหารนกนะครับตอนนี้
คนเด็กคนอ้อ
อ้าว ว้าว พ่อกำลังให้อาหารนกนะครับตอนนี้ โอ้โห ว้าว
สวยมากเลยอ่ะ โอ้ยมันกัดหลังพ่อเหรอ
มัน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 จิกหลังพ่อ โอ้ยมันจิกหลังพ่อ อ้าวมันจิกหลังพ่อนะครับตอนนี้มันจิกหลังพ่อมัน อ๋อตอนนี้ค่ะ
นี่ อ๋อ
โอ้ยพ่อเจ็บมากครับพ่อเจ็บหลังแล้ว โอ้
นี่
ยกัด
ตัวน้องน้อง
ว้าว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 
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ตอนนี้ครับพ่อกำลังให้อาหารนกอยู่ครับตอนนี้พ่อเจ็บด้วยโอ้ย
ลองนี่อะไรใกล้ไม่ต้องกลัว
ว้าว อาหารนก ว้าว ตัวนี้ได้กินคนเดียวเลย แง่ ทำไมเอาแบบนี้ด้วย แง่ เอ๊ แง่
ถ่ายพ่อเลย
เอ๊เห็นแล้วเห็นเห็นมาแล้วเห็นมาแล้ว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลูกมันกินอ่ะอ่ะปล่อยปล่อยแค่นั้นแหละ ตองเต่าโหเต่าอะไรเนี่ย โอ้ดูสิ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ไป
โอ้ ตาน้อยกระต่าย
เข้าไปคุณเข้าไป
กระต่ายมันกัด
คุณเข้าไป
มันไม่กัด
นี่กระต่ายอ่ะ
นี่ไงกระต่าย ไอ้ยกระต่ายกระต่าย อยากมาก พ่อกระต่ายมีที่กินน้ำด้วย
เหรอไหนเหรออ๋อ
น้ำเลย
ตอนนั้นนอนสบายมากเลยอ่ะ
ไก่พ่อไก่ พ่อกระต่ายมามามาแย่ง
อ้าวอ้าวเหรอกินได้ด้วยเหรอ นี่มันของเต่านะไม่ใช่ของกระต่าย
พ่อไม่ใช่กระเต่ากระต่ายไงพ่อ
กระเต่ากระต่าย
กระเต่ากระเต่ากระต่าย
<laughs> กระต่ายกับเต่า ไม่ยาก
เซชิงเซนี่ดูดิ พ่ออันนี้เขียนว่า
กวางกับหมา
กวาง กวางไม่อยากกินให้หมาดีกว่า หมา ฮัลโหลฮัลโหลโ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 ล
ตองตองมันมาดูคนเร็วๆมันมาดูคน มันมาดูโทรศัพท์
เราไปดูโทรศัพท์ไอ้เดี๋ยว น้อยเขียนว่าอะไรอ่ะ ไหน อะไรหมู
โอ้กวางสวยจังเลย
ไหนหมูกินอะไรคุณขอดูหน่อย
มันมีเขาไว้คังเขาจะงอกพี่ตอง
พ่อหมูกินผัก
เขาจะงอกเนี่ย
เฮ้ยกวางเลนเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย
กวางสองเลน
เฮ้ย
เฮ้ย
กวางสองถนน
เฮ้ยพี่ตอง
พ่อไหนหงอ่ะหง
นกยูงนี่นกยูง
พ่อหงอยู่ไหนอ่ะ
ครับ หงอยู่บ่อนอกจ้า อ่า
พ่อมีอาหารหงส์ด้วยนะ
สระใหญ่เขาบอก ตึก โอ้สวยอะ
พ่อไหนอ่ะ หงเหรอ หงเรียบร้อย พ่อไปให้เต่ามันดีกว่าไหม
เต่าให้ไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้
ฮะ เต่าให้อะไรพ่อ ฮะเต่าอะไรอ่ะพ่อ เรายังไม่ให้เต่าเลยนะพ่อ พ่อเรายังไม่ให้เต่าเลยอะ
ไม่เป็นไรเห็นแล้วเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ไง
ต่อไปเป็น ต่อไป ดูย้อนไป
เฮ้ยมาเต็มเลยพี่ตองเร็วมาเต็มเลย อ๋อ
ให้หมดนะนะจ๊ะนี่อะไรคะไข่เค้กอะไร
หมดแล้ว หมดแล้ว
แล้วไป
รถไฟตามธรรมชาติ
เลย
ไหวไหมคนละเครื่องเลยเพราะนั่งหลังสุดเลย โอเคไหมพระคุณ ฮะ
ปนอบอกว่านอนชิวๆ
โอ้ยคุณ
เพราะที่เต็มเลย
ฮะ
เพราะนั่งคนเดียวที่เต็ม
<laughs> โอ้ยสบายเลย คุณ
ลูกค้าท่านใดสนใจขึ้นรถไฟในรอบนี้นะครับ สามารถมาจับจองที่นั่งได้เลยนะครับ มีคูปองรถไฟในมือสามารถขึ้นได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่มีเรามีจำหน่ายนะครับ เป็นโบกี้ละสี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้า
คุณไปแล้ว
โอ้ย
ไปแล้วพี่ตอง โอ้ยนี่เอามา โบกมือโบกมือนะ
ไปเพื่อน
มีอะไรด้วยเนี่ยสไลเดอร์โคนสไลเดอร์โคน โอ้
ระบายสีด้วยอ่ะ
มีระบายสีด้วยเหรอ โอ้ สวยจังเลยพวกคุณอ่าคาเฟ่แอนด์ฟาร์มโอ้ อะไรอะ รถถ่ายโอ้โห จบยัง โอ้ หมดระยะ ลงได้หมดระยะแล้ว ลง สนุกไหมสนุกไหม อ่ะ
ไปกินข้าวกันต่อ
ไปกินข้าวต่อไป ไป
ไปไปหาไปที่กินข้าวกัน
ไปทางไหน ทางไหนกินข้าวอยู่ไหน ใช่เหรอ
อ๋อผิดทาง
ใช่ปะ เมื่อกี้รถไฟมันจอดหัวมาทางนี้ใช่ปะขากลับเขาจอดหัวทางนี้ผิด กลับด้าน เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วพี่ตอง พิซซ่าอะไร
พิซซ่าฮาวายเอียน
ลุย ไม่ไม่สลับตัวแน่นอน
นี่ได้แล้ว
ไปลุย
ว้า ร้อน
โอ้ร้อนเดี๋ยวก่อน ใส่น้ำแข็งได้ไหม
ฮะ
จะได้หายร้อน
พิซซ่าใส่น้ำแข็ง
<laughs> โอ้ อืม อืม ลองยืดไหม
ไม่คือยาปลอมนะ
โอ้
แล้วจบคลิปสามวันสองคืนของชาติ
ราชบุรีแล้วใช่ไหมกาญจนบุรีราชบุรี
ของอะไร
เราต้องลาไปก่อนนะวันนี้ แล้วต่อไปจะไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็ให้เพื่อนติดตามชมเนาะ
ใช่
สำหรับวันนี้
ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายวิว
ไป